เราพามาฟังเสียงสะท้อนชาวเจียงใหม่นะคะบอกว่าอยากได้เงินดิจิทัลเนี่ย 10,000 บาท ภายในปีใหม่นี้เลยได้ไหม เพราะว่าตอนแรกไทม์ไลน์ของนายกบอกว่าช่วงพฤษภาคม แล้วบางส่วนเขาบอกว่าน้อยใจอยากให้รัฐเนี่ยปรับเกณฑ์ได้ไหมสำหรับคนที่มีสิทธิ์ได้เงินดิจิทัลนะคะเพราะว่าเงื่อนไขที่ชี้แจงออกมาค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าใครได้ใครไม่ได้ แล้วก็มีผลสำรวจของซูเปอร์โพลด้วยนะคะ บอกว่ามีการแนะนำค่ะอยากให้ใช้บล็อกเชนเพื่อป้องกันโจร เรียกว่าเป็นการจารกรรมทางไซเบอร์ หรือว่าเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ เรื่องนี้ค่ะทางที่ปรึกษานายกนะคะ คุณพิชัยนริพพันธ์ท่านบอกว่าเป็นห่วงนะ เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อของไทยเนี่ยอยู่ในระดับต่ำมา 5 เดือนติดกัน ส่วนเงินเฟ้อของโลกยังสูงมาก เงินเฟ้อสหรัฐสูงถึง 3.8% แต่ปรากฏว่าเงินเฟ้อของไทยเดือนตุลาคมติดลบค่ะ 0.31% แล้วติดลบเป็นครั้งแรกในรอบ 25 เดือนด้วย ก็เป็นสัญญาณเศรษฐกิจที่อันตราย แสดงถึงกำลังซื้อของคนลดลง ดังนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่จำเป็นนะคะ ก่อนที่เศรษฐกิจไทยจะเข้าสู่ภาวะถดถอยและแก้ไขยาก ก็เลยอยากฝากให้ทุกฝ่ายช่วยกันพิจารณาค่ะ หลังจากเงื่อนไขออกมาชัดเจนแล้วว่าใครจะได้สิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ เราพาไปฟังความเห็นของชาวนครราชสีมาท่านหนึ่ง เป็นผู้สูงอายุแล้วค่ะ อายุ 83 แล้วนะคะสำหรับคุณชลีสมทรัพย์ค่ะ บอกว่าเห็นด้วยนะที่รัฐบาลเดินหน้านโยบายนี้แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะได้เอามาเป็นค่าใช้จ่าย ซื้อของกินของใช้แบบไม่ต้องรบกวนลูกหลาน แล้วภาพรวมเนี่ยมองว่าเป็นนโยบายที่ดีค่ะ นี่เป็นความเห็นหนึ่งนะคะ อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณวัชระบำเรอสงอายุ 53 ปี ท่านนี้เนี่ยเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เป็นผู้พิการด้วยค่ะ บอกว่าจะนำเงินมาลงทุนหมุนเวียนซื้ออะไหล่ซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วอยากได้เงินเร็วๆ เพราะว่าประชาชนเนี่ยขาดเงินทุนหมุนเวียน เงินที่ได้มามันจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ 1-2 เดือน ถือว่าส่งผลดีต่อประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ
คือหลังจากที่รัฐบาลออกเงื่อนไขชัดเจนเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ขยายขอบเขตการใช้เงินก็คือจากตอนแรกใช่ไหม4 กิโลเมตรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้เป็นระดับอำเภอตามบัตรประชาชน และให้คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปที่มีเงินเดือนไม่เกิน 70,000 หรือมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทก็จะได้สิทธิ์ไปด้วย และคาดว่าจะใช้ได้ในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะ ระยะเวลาการใช้สิทธิ์ 6 เดือน ชาวเชียงใหม่แม้ว่าจะดีใจที่จะได้เงินมาช่วยลดภาระในครอบครัว แต่ก็บอกว่าอยากให้เงินเนี่ยเข้าปีใหม่นี้เลย มันจะได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เงินอันนี้น่าจะจับจ่ายได้ทุกที่ ไม่ถูกจำกัดด้วยนะทำไมต้องมาจำกัดระดับอำเภออะไรด้วยอ่ะ บางคนยังไงอ่ะภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัด แต่ตัวเองอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยทำยังไง
ต้องกลับบ้านไปใช้ไหม
ต้องกลับบ้านไปใช้หรือเปล่านะคะ 6 เดือนบางทีอาจจะยังไม่ได้กลับบ้านเลยก็ได้ คนที่ไม่เข้าเงื่อนไขที่จะได้รับเงินหมื่นก็อย่างนี้ค่ะน้อยใจจังเลยเสียภาษีเหมือนกันนะเนี่ยนะคะก็เลยอยากสะท้อนให้รัฐบาลเปลี่ยนเงื่อนไขหรือว่านำหลักเกณฑ์คนละครึ่งมาใช้ได้ไหมเพื่อคนไทยทุกคนจะได้รับสิทธิ์เท่ากันแล้วก็กระจายรายได้ให้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะไปฟังประชาชนกันหน่อยนะคะ
ก็ฝากไปถึงผู้ที่มีอำนาจหรือว่าพอจะปรับเกณฑ์นะคะให้กับ เราคนไทยอีกหลายๆสิบล้านคนได้รับสิทธิ์นี้บ้างได้ไหมคะแอบน้อยใจนิดนึงนะคะที่จริงเสียภาษีประจำปีเนี่ยหลายหมื่นนะคะต่อปีเนี่ยเดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็จะต้องทำหน้าที่เป็นคนไทยที่ดีอีกรอบนึงอยากจะให้ปรับเกณฑ์เงิน 10,000 บาทนะคะอย่างน้อยๆก็จะได้ช่วยแบบเรื่องของเศรษฐกิจที่บ้านด้วยนะคะตอนนี้คือเศรษฐกิจมันไม่ดีมาหลายปีแล้วเนาะตอนนี้ลูกก็เรียนหนังสือด้วยพ่อแม่ก็แก่ละ
เป็นเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งนะคะ เราพาไปดูการสำรวจค่ะจากสำนักวิจัยซูเปอร์โพลกันนะคะ เขาศึกษาเรื่องภัยอยู่กับมือ คือประชาชนนะคะ จากการสำรวจเนี่ยพบว่า76%เคยถูกหลอกลวงในโลกออนไลน์จากการใช้โซเชียลค่ะ แม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์เกินครึ่ง51.2% เคยตกเป็นเหยื่อขบวนการมิจฉาชีพในโลกออนไลน์หลายรูปแบบด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่แค่คนทั่วไปนะ เจ้าหน้าที่รัฐก็เคยเหมือนกัน แล้วการที่รัฐบาลจะแจกเงินหมื่นเนี่ยให้กับประชาชน 50 ล้านคนทั่วประเทศ เงินดิจิทัลตรงนี้นะคะ รวมเป็นเงินกว่า 5 แสนล้านบาท มองว่าทำให้ขบวนการโจรไซเบอร์เนี่ยเขาพร้อมจะลงทุน ใช้เทคโนโลยีมาโจมตี เอาเงินที่มีมูลค่าเป็นแสนล้าน จากนโยบายแจกเงินของภาครัฐในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งทางคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี บอกว่าจะพัฒนาแอปเป๋าตังนะคะ ไปสู่การใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนทำให้เกิดความปลอดภัยสูง ความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล ป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันและการนำเทคโนโลยีความปลอดภัยสูงนี้ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศมิติอื่น ๆ ด้วย ก็ถือว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยและคนแรก ๆ ของโลกเลยค่ะ ที่กล้าจะใช้เทคโนโลยีความปลอดภัยสูง มาทำให้บ้านเมืองขาวสะอาดลดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันและความเดือดร้อนทุกข์ยากของประชาชนได้ผลสำเร็จอย่างยั่งยืนบล็อกเชนก็จะเป็นอะไรที่เหมือน มันสามารถไม่ได้มีการแก้ไขได้ง่ายอ่ะทุกอย่างมันเหมือนถูกตรวจสอบภายในระบบเองด้วยนะคะ
ให้มันมีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ